โอ้โห แต้วณฐพรเผยภาพโมเดลโปรเจกต์อลังการ หลายคนร่วมยินดีล้นหลาม แต้วณฐพรเปิดภาพโมเดลโปรเจกต์ใหม่สุดอลังการหลายคนเห็นแล้วต่างเข้าไปแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลาม ต้องบอกว่าเธอสวยและเก่งจริงๆสำหรับนางเอกคุณภาพแต้วณฐพรเตมีรักษ์ที่นอกจากจะเล่นละครมีผลงานดีๆมาสร้างความสุขสร้างความสนุกให้กับแฟนๆแล้ว เธอยังรับบทใหม่ในการจับไมค์ร้องเพลงมีซิงเกิลเป็นของตัวเองกับเพลง Baby Blue ที่ตอนนี้ท่าเต้นกลายเป็นไวรัสไปแล้ว เรียกว่าความสามารถรอบด้านจริงๆ นั่นเป็นภาคการแสดงของเธอ มาดูในด้านสายอาชีพความรู้ด้านสถาปัตย์ที่แต้วเรียนจบจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อนหน้านี้เธอได้โชว์ฝีไม้ลายมือออกแบบบ้านในฝันของตัวเองมาแล้ว ซึ่งบอกเลยว่าสวยงามมากๆ ล่าสุดแต้วได้โพสต์ภาพโมเดลโปรเจกต์อลังการ โดยเธอได้เขียนแคปชั่นไว้ว่า just fall in love again stay tuned ซึ่งเธอบอกให้คอยติดตามว่าจะเป็นอะไรทำเอาหลายคนเห็นแล้วต่างตื่นเต้นไปด้วยว่าโปรเจกต์ของเธอนั้นคืออะไร และจะเป็นคนออกแบบด้วยหรือเปล่า ด้านพี่เต๋าพี่สาวก็ได้เข้ามาแสดงความยินดีโดยบอกว่าปังๆไปเลยจ้า ยินดีด้วยนะคะ สวยและเก่งจริงๆ ขอขอบคุณภาพแต้วแวว_ณฐพรภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ